โหลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มาแบบนี้อีกก็ต้องไม่ไม่ต้องบอกว่าอยู่ที่ไหน อยู่ที่ห้องอีกแล้ว ตอนนี้ก็ ดึกมากแล้วว่าตีหนึ่งตีสองแล้วว่านอนไม่หลับอีกแล้ว นอนไม่หลับตลอดเลย แล้วก็ทำอะไรล่ะ เหมือนเดิม ฟังเพลงแล้วก็กินขนม ขนมนั่งกินขนมอยู่ อันนี้ Star Wars <laughs> ไม่รู้ Star อะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย ก็เรียก Star Wars มีแต่คนแซว อันนี้รสสตรอเบอรี่อร่อยมากเลย ข้างในมันก็จะเป็นมูสแบบเนี้ย มีมูสเนื้อนุ่มๆ เห็นไหม มันเลิศอ่ะ ครั้งนี้แล้วโซดาโซเชียลไปเป็นรส เหมือนเป็น วานิลาหรือคาราเมล แต่อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ อร่อยดีหอมๆ ทุกวันนี้แบบโซดากินขนมดึกๆ ทุกวันเลยนะ วันละอย่างสองอย่าง เพราะว่าแบบ มันนอนไม่หลับอ่ะ แล้วมันเครียด ก็เลยต้องกินขนม <laughs> กินขนมแต่ไม่อ้วน แล้วก็มีอันนี้อีก เค้กเต้าหู้ มีคนบอกว่า โซเชียลของช่วงหลังๆโซเชียลแต่ของมีแพ้ ซาเป็นคนอย่างหนึ่ง ถ้ากินอะไรช่วงไหนแล้วก็จะแบบ เหมือนจะบ้าๆกินติดกันกินเยอะ สมมุติว่าแบบช่วงนี้กินอันนี้ก็จะกินอันนี้กินอันนี้เยอะมาก แล้วก็ถ้าเกิดบอกว่าเดี๋ยวพอไปบ้านอันอื่นก็จะบ้าๆไปอีกพักหนึ่ง แต่ช่วงเนี้ยที่แบบว่า เหมือนก็ว่ากินของพี่แพรเยอะเพราะว่ามันมีของเอาใหม่มันมาเยอะไงแล้วสดาชอบไงนี่ก็เบานี่ คือของเอาใหม่อะเราต้องเก็บสแปร์ให้หมดก่อนไง และอย่างโซดาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเหมือนเมื่อก่อน คือก็จะไปก็แต่แบบรัดโยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันใกล้ๆมันพี่แพรเขาอยู่แถวนั้นโซดาก็แวะไปอุดหนุน แต่ถามว่ายังกินอย่างอื่นไหมกิน ขนมญี่ปุ่นก็กินค่ะ แต่ว่าแค่ยังไม่ได้โซเชียลมันเป็นขนมเดิมๆแล้วก็กินอาหารกินขนมอย่างอื่นกินตลอดเยอะมากเลย ช่วงนี้โซดากลับมากินทูสลิม ที่เหลือของโซดาที่เคยเหลือสองแผง คือมันเหลือสองแผงประมาณยี่สิบเม็ด โซดาก็เลยแบบเห็นเหลือก็เสียดายก็เลยเอามากินเลย เอามากินแล้วก็ลองกินขนมเยอะๆ แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะ ผอมมากตอนเนี้ย น้ำหนักลงไปประมาณ สองสาม กิโล แต่ว่าดูผอมอ่ะ มีแต่คนทักว่าโซดาผอม แล้วก็เห็นว่าโซดากินเยอะกว่าเดิมอีก เพราะว่าโซดากินทูสลิมบองตรงเลย คือแบบว่าอยากปกติอะก่อนหน้านั้นนะโซดาทานทูสลิมไปแปดเก้าเม็ดในช่วงที่ก่อนจะไปเที่ยวปีใหม่ใช่ปะ เพราะว่าเรามีเวลาน้อยเหมือนตอนนั้นอ้วนมากสี่เก้ากว่าๆแล้วก็กินทูสลิมแล้วก็ออกกำลังกายก็ลงไปประมาณสองโลครึ่งสามสองโลครึ่งประมาณเนี้ย ก็ผอมหนักเหลือสี่สิบแปด เท่าไหร่เอ้ยหนักสี่สิบเจ็ดครึ่ง แล้วพอไปเที่ยวกลับมาก็อ้วนขึ้นก็หนักสี่แปด แล้วเนี่ยก่อนกินอ่ะก็หนักสี่แปดสี่แปดครึ่งตอนนี้หนักสี่สิบหก แต่ผอมมากเพราะว่าด้วยความที่อาจจะแบบมีเรื่องเครียดด้วยแล้วก็ กินดูสลิมไปติดกันหลายๆวันแต่ไม่ได้ออกกำลังกายนะออกไม่ไหว โอ้ย โอ้ย <laughs> ฟังเพลงเพราะๆน้องก็ไม่หลับ โซเหมือนเนี่ย ขนมเยอะมากเลยอ่ะ บราวนี่อร่อยมากเลยอ่ะขอบอก เลิศ เดี๋ยวต้องหยุดกินขนมแล้วว่า เพราะกินก่อนนอนดึกๆมากก็ไม่ดีเนาะ แล้วเวลากินเยอะจริงๆอ่ะกินแบบอื้อหือมากมาย แต่ต้องดูแลสุขภาพแล้วอะหลังๆแบบเครียดอะมันเครียดเครียด เครียดจริงๆบอกเครียดแล้วมันก็กินแล้วมันก็แบบนอนดึก มันหลายเรื่องอะต้องดูแลสุขภาพแล้วไม่ไหวแล้วอายุเริ่มเยอะแล้ว อร่อยมากเลยอะ สุดยอดเลยอะ บางคนบอกว่า ตอนแรกงงๆว่าทำไมโซดาถึงมากินให้ดูแบบตอนแรกอาจจะไม่ชอบหรือเปล่า แต่บอกพอดูไปเรื่อยๆแล้วแบบ กลายเป็นรักโซดาโซดาดีใจมากเลยนะ ที่ทุกคนไม่เกลียดโซดาที่โซดามากินให้ดูไม่ใช่อะไร คือเริ่มต้นจากโซดาชอบทานของอร่อยก็เลยมาแนะนำร้านนั้นร้านนี้ให้กิให้ดูแล้วก็การที่เรามาแนะนำถ้าเราจะบอกอันนี้อร่อยอร่อยมากเลยจบมันก็แบบพอจิ้มให้ดูมันแบบมันได้ feel อะ ว่าแบบอือหือ มันฟินมันแบบอร่อยมากๆอย่างเงี้ยทำให้แบบว่าทุกคนแบบว่าเออแบบอาจจะเห็นว่าแบบ หลายๆมุมมองว่าแบบข้างในเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทุกคนชอบโซดาดีใจนะคะดูที่ทุกคนชอบแล้วก็ไม่ว่าไม่ด่าโซดา แล้วก็รักโซดาโซดาดีใจมากๆเลยทุกวันเนี้ย โซดามีความสุขก็เพราะทุกทุกคน เอฟ ซี ทุกคนเลยจริงๆนะมีความสุขมากทุกๆวันต้องแบบ มีทุกคนเข้ามาทักทายว่าแบบ พี่โซดาเป็นไงกินข้าวหรือยังนู่นนี่นั่นโซดาดีใจมากไปไหนเจอก็มาขอถ่ายรูปมาทักโซดาดีใจจริงๆบอกเลย ทุกวันเนี้ยมีทุกคนที่น่ารักกับโซดาโซดาทำให้โซดาแบบว่าจากเครียดก็รู้สึกดีขึ้นมากๆรักทุกคนนะวันนี้ไปก่อนแล้วไปกินต่อแล้วบ๊ายบาย